1แท่งสามารถแลกภรรยาได้ถึง100คน แต่เสบียงและน้ำแข็งที่ฉันสะสมไว้สามารถกินได้ถึง200ปี แต่ในชาติก่อนฉันเอาใจหลิวอยู่เยี่ยนสาวสวยของโรงเรียนถึง20ปี สุดท้ายเธอกลับพาเพื่อนชายบุกเข้ามาในบ้านฉัน ไม่เพียงแต่ขโมยทรัพยากรทั้งหมดของฉัน ยังทำให้ฉันอับอายจนตายต่อหน้าต่อตา ตอนนี้ก็เหมือนเดิม ตอนนี้ฉันสาบานว่าจะคืนความเจ็บปวดที่ฉันได้รับเป็นพันเท่า แต่เมื่อเผชิญกับสาวสวยที่เข้ามาหา ฉันกลับผลักเธอออกไป ถอยไปหน่อยฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ เพราะสิ่งแรกที่ฉันต้องทำคือกลับไปที่ทำงาน ถ้าต้องเลือกสิ่งที่ต้องการหลังวันสิ้นโลก ถ้าพูดถึงวันสิ้นโลก คำตอบแน่นอนคือทรัพยากร ชาติที่แล้วผู้คนไม่เพียงต้องเผชิญกับการโจมตีของสัตว์ประหลาด ยังต้องต่อสู้เพื่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ครั้งนี้ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อมล่วงหน้า ผลคือเมื่อฉันก้าวเท้าเข้าไปในบริษัท ก็ถูกหักเงินเดือน1เดือน เพราะมาสาย2วินาที ชาติที่แล้วเจ้านายหนีไปก่อนวันสิ้นโลก เงินเดือน2ปีของฉันหายไปหมด ครั้งนี้ทรัพยากรทั้งหมดถือเป็นค่าชดเชยทางจิตใจของฉัน ดังนั้นฉันจึงโบกมือ ใช้พลังที่ตื่นขึ้นในชาติที่แล้ว มิติพิเศษ เก็บทรัพยากรทั้งหมดในคลังเข้าไปในทันที ในมิติพิเศษนี้ไม่เพียงแต่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง100,000 ลูกบาศก์เมตร แต่เวลายังหยุดนิ่งอยู่ อาหารไม่ว่าจะเก็บไว้นานแค่ไหนก็ยังคงสดใหม่ เพราะในวันสิ้นโลกไส้กรอกหมดอายุ1ชิ้นสามารถแลกกับภรรยาได้ถึง100 คน แต่การได้กินอาหารสดใหม่ไม่ยอมแลกกับภรรยาหมื่นคน หลังจากดูรายการทรัพยากรในมิติพิเศษเสร็จ ฉันก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในที่สุดก็ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบอดอยากเหมือนชาติก่อน สักครู่ต่อมา เจ้านายพาพนักงาน2คนเดินเข้ามาในโกดัง พบว่าโกดังที่เคยเต็มไปด้วยของ ตอนนี้กลับว่างเปล่า แล้วชี้มาที่ฉัน พร้อมด่าทอ เสี่ยวซูทรัพยากรในโกดังอยู่ไหน ถ้าไม่บอกความจริงจะหักเงินเดือน50 ปี แต่ฉันกลับหัวเราะเบาๆ ฉันเอาของทั้งหมด7พูดจบก็ใช้การกระโดดข้ามมิติออกจากโกดังไป ความสามารถนี้มันสุดยอดจริงๆ ความสามารถนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระในระยะ3 เมตร ถึงวันสิ้นโลกอย่าพูดถึงการเก็บสะสมเสบียงเลย แม้จะต้องเผชิญกับสัตว์กลายพันธุ์ฉันก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดได้ แต่ในขณะที่ฉันเตรียมจะไปซื้อของฟรีที่บ้านถัดไป ใครจะรู้ว่าในตอนนั้นโทรศัพท์มือถือของฉันจะดังขึ้น พอเห็นสายเรียกเข้า กลับเป็นโทรศัพท์จากหลิวหรูเยียน สีหน้าของฉันเปลี่ยนเป็นมืดมนทันที ทันทีที่รับสาย ก็ได้ยินเสียงหลิวหรูเยียนตะโกนอย่างไม่พอใจ ซูซูเธอกล้าหายตัวไปจากฉัน แล้วยังแนะนำบ้านให้คนอื่น เธอมันคนบ้า ความรับผิดชอบในฐานะผู้ชายของเธออยู่ไหน เธอคิดว่าฉันต้องการบ้านของเธอเหรอ ฉันแค่ต้องการความมั่นคง ถ้าเธอไม่ยกบ้านให้ฉัน ฉันจะรู้สึกปลอดภัยอยู่กับเธอได้ยังไง ฉันจะให้โอกาสเธอครั้งสุดท้าย ตอนนี้กลับมาทันทีและโอนบ้านให้ฉัน ไม่งั้นเธอก็อย่าหวังว่าจะได้แต่งงานกับฉัน แต่ฉันกลับวางสายทันที เหมือนคางคกเกาะหลังเท้า ไม่กัดคนก็ยังทำให้รำคาญ ชาติที่แล้วฉันหาของไปทั่วเพื่อเลี้ยงหลิวหรูเยียน กลัวว่าเธอจะตายเพราะหิว แต่เขาไม่รู้สึกขอบคุณเลยสักนิด ยังคิดว่าฉันเป็นแค่คนธรรมดา สุดท้ายถูกหวงเหมาแทงตายต่อหน้าทั้งสองคน ครั้งนี้ฉันจะไม่ให้พวกคุณตายง่ายๆ ฉันจะให้พวกคุณได้สัมผัสความเจ็บปวดของฉัน ลิ้มรสเป็นร้อยเป็นพันเท่า แต่ก่อนหน้านั้น ฉันต้องสะสมทรัพยากรให้เพียงพอ ดังนั้นฉันจึงโทรหานายหน้าขายบ้านทันที ผู้จัดการหรือบ้านของฉันสามารถขายได้ในราคาครึ่งหนึ่ง แต่ฉันต้องการเงินสดเท่านั้น ไม่นานฉันก็นั่งแท็กซี่มาถึงนายหน้า ไม่คาดคิดว่าพอลงจากรถก็เจอหลิวยูเหยียนสองคนล้อมฉันไว้ ซูซูคุณรู้ไหมว่าฉันรอคุณนานแค่ไหน แต่ฉันเลือกที่จะเมินเฉย แต่ตอนนั้นหงเหมากลับมายืนขวางหน้าฉันและตะโกน ใครให้คุณขายบ้าน กล้าขายบ้านของเรา ไม่เชื่อว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์วันพรุ่งนี้ ใครจะรู้ว่าฉันจับคอหงเหมาไว้ทันที ฉันจัดการเขาด้วยท่ากลับหัว ฉันว่าเธอกำลังหาเรื่องอยู่ใช่ไหม ฉันทำงานยังต้องให้เธอมาชี้นิ้วสั่งอีกเหรอเมื่อเห็นฉากนี้หลิวหยูเหยียนก็เริ่มโวยวายทันทีฆ่าคนแล้วฆ่าคนแล้วแต่ฉันก็ไม่ยอมฉันตบเธอไปหนึ่งทีจนเธอลอยไปไกลหลิวหยูเหยียนถึงกับเอามือปิดหน้าและมองฉันด้วยความตกใจเป็นหมาที่เลียเธอมา20 ปีตอนนี้กล้าลงมือทำร้ายเธอฉันมองไปที่หงเหมาที่กำลังจะขาดอากาศหายใจบนพื้นแต่ฉันกลับยิ้มเย็นชาไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ให้เธอตายเร็วหรอกพูดจบก็เหวี่ยงหงเหมาออกไปอีกครั้งในขณะนั้นเองหลิวหยูเหยียนก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วก็เริ่มพูดจาไร้สาระอีกครั้งตอนนี้ฉันยังไม่โกรธรีบคุกเข่าขอโทษซะไม่งั้นชาตินี้เธออย่าหวังว่าจะได้แต่งงานกับฉันแต่สิ่งที่ตอบกลับเธอคือสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเมื่อเห็นสถานการณ์ทั้งสองคนตกใจจนหันหลังวิ่งหนีรอฉันก่อนฉันจะกลับมาแน่นอนหลังจากเดินเข้าไปในบริษัทนายหน้าผู้จัดการหลิวเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มทันทีฉันจะจ่ายเงินซื้อบ้านของคุณคุณคิดว่าอย่างไรแต่ในใจเขามองฉันเหมือนคนโง่บ้านหลังนี้มีมูลค่ากว่า1 ล้านหยวนเด็กโง่คนนี้กลับขายแค่700,000 หยวนฉันแค่เปลี่ยนมือก็สามารถทำกำไรได้หลายแสนแต่ในสายตาฉันเขาต่างหากที่เป็นคนโง่จริงๆเมื่อวันสิ้นโลกมาถึงเงินมากแค่ไหนก็ไม่สามารถกินแทนข้าวได้ไม่นานบัตรธนาคารของฉันก็เหลือ70 หยวนแต่สำหรับการเตรียมการที่ยิ่งใหญ่สำหรับวันสิ้นโลกก็ยังเป็นแค่เศษเสี้ยวฉันต้องหาวิธีหาเงินเพิ่มแต่ในวินาทีถัดมาฉันก็ถูกโฆษณาเล็กๆดึงดูดนี่ไม่ใช่วิธีที่ดีในการหาเงินอย่างรวดเร็วหรอกหรือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติใครกล้ากู้เงินนี้ก็ถือว่าโง่แต่ตอนนี้ฉันจึงรีบไปที่บริษัทเงินกู้เพื่อจำนองทรัพย์สินไม่คาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะต่อรองราคาทันทีบ้านของคุณนี้มีมูลค่าสูงสุดแค่500,000 หยวนแต่โฉนดบ้านต้องวางไว้ที่ฉันก่อนฉันบอกเขาอย่างชัดเจนว่าเพิ่มอีก100,000 หยวนตอนนี้ฉันต้องการให้คุณสบายใจให้เวลาฉัน1 สัปดาห์ถ้าฉันได้กำไรฉันจะคืนเงินให้คุณทันทีเมื่อพูดจบหวังต้าหายก็เข้าใจทันทีที่แท้เด็กคนนี้เป็นนักพนันแค่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ขายแม้กระทั่งพ่อแม่แท้ๆยังกล้าหวังจะได้กำไรอีกไม่นานบัญชีของฉันก็มีเงินถึง600,000 หยวนอีกครั้งจากนั้นฉันก็มาถึงโรงแรมลู่เฉิงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะขนย้ายสิ่งของจากคลังสินค้ามากมายแต่ในคลังสินค้าไม่มีอาหารร้อนๆและในชาติก่อนโรงแรมนี้ผ่านพ้นภัยพิบัติต่างๆมาได้จนถึงที่สุดตอนนี้วันสิ้นโลกกำลังจะเกิดขึ้นใช้ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยระยะยาวก็ดีดังนั้นฉันจึงไปหาผู้จัดการโรงแรมโดยตรงบอกว่าต้องการจองโต๊ะอาหารหรู 1,000 โต๊ะหลิวซินรุ่ยถึงกับตกใจแต่ก็ยังเสนอราคาได้อย่างคล่องแคล่วเรามีโต๊ะละ 5,000 มีโต๊ะละหมื่นออนไลน์ยังมีโต๊ะละ 30,000 และแสนฉันเพิ่มอีก1,000 หยวนต่อโต๊ะและบอกว่าจะจ่ายมัดจำ500,000 ก่อนจ่ายส่วนที่เหลือในอีก1 สัปดาห์หลิวซินรุ่ยรีบตอบตกลงทันทีคิดว่านี่ต้องเป็นทายาทเศรษฐีที่ซ่อนตัวอยู่แน่ๆต้องรู้ว่าหินอย่างเดียวก็มีต้นทุน500,000 แล้วถ้าได้สร้างความสัมพันธ์กับคนนี้ก็ดีมากตอนนั้นเธอถามขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวคุณกำลังเตรียมตัวจะแต่งงานหรือเปล่าใช่ใช้สำหรับงานแต่งช่วยจองห้องชุดประธานาธิบดีให้ด้วยหลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันถึงได้ออกจากโรงแรมอย่างพอใจโคตรฟินเลยอาหารมูลค่า100 ล้านจ่ายมัดจำแค่500,000 ก็เรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือหลังวันสิ้นโลกน้ำแข็งก้อนหนึ่งก็มีมูลค่าหลายพันล้านแล้วหลังจากที่ฉันออกไปได้ไม่นานหลิวรุ่ยเหยียนและอิโตะมาอย่างลับๆมาหาผู้จัดการสวัสดีครับผมอยากจะสอบถามเรื่องการขนส่งครับสวัสดีครับผมอยากจะถามว่ามีคนมาที่นี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับแต่เมื่อรู้ว่าผมสั่งจองงานเลี้ยงมูลค่า10 ล้านที่นี่ทั้งสองคนตกใจมากเขาจะมีเงินมากขนาดนั้นได้อย่างไรจนกระทั่งหลิวซินรุ่ยเอาหลักฐานการชำระเงินออกมาให้ดูทั้งสองคนถึงมั่นใจว่าชายคนนี้เป็นทายาทเศรษฐีจริงๆวินาทีต่อมาหลิวรุ่ยเหยียนก็ยิ้มเหมือนดอกเบญจมาศตอนนี้ฉันกำลังจะกลายเป็นภรรยาเศรษฐีแล้วและเร็วๆนี้ก็จะเป็นจริงกับคนที่ตามจีบฉันขณะที่หลิวรุ่ยเหยียนกำลังฝันกลางวันฉันก็เริ่มคำนวณบัญชีแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ 800,000แต่ตอนที่ซื้อของฟรีก่อนหน้านี้ ของจำเป็นหลายอย่างก็ยังไม่ได้ซื้อ แม้จะเป็นแค่การจ่ายมัดจำ ตอนนี้เงินก็ไม่พอใช้แล้ว แต่ไม่นานฉันก็นึกอะไรบางอย่างออก วันสิ้นโลกกำลังจะมาถึง ถ้าไม่กู้เงินออนไลน์ตอนนี้จะไม่ขาดทุนเหรอ ดังนั้นใน2 ชั่วโมงครึ่งถัดมา ในที่สุดฉันก็ได้เงินก้อนโต 970,000 หยวน ต่อไปก็เริ่มซื้อของจำเป็นต่างๆ ของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขาย ฉันก็ซื้อทั้งหมดทางออนไลน์ ต้องรู้ว่าวันสิ้นโลกไม่ได้มีแค่ความร้อน หลังจากนั้นยังจะมีความหนาวเย็น คุณจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าสองสิ่งนี้เพียงพอหรือไม่ ดังนั้นฉันจึงวางมัดจำ500,000 หยวนทางออนไลน์ สั่งซื้อถ่านหินไร้ควัน 2,000 ตัน จากนั้นก็ติดต่อโรงงานผลิตน้ำแข็งเพื่อสั่งซื้อน้ำแข็ง แต่ในชุมชนของฉัน ไม่คิดว่าจะเจอหลิวหรูเยียนที่ตามติดไม่เลิกอีก และเพื่อนสนิทของเธอลีนา ชาติก่อนคนนี้พูดไม่ดีลับหลังฉันตลอด ถึงขนาดยุยงให้หลิวหรูเยียนยึดบ้านของฉัน มองดูสองคนนี้แล้ว ฉันไม่มีอารมณ์ดีเลย ใครจะรู้ว่าหลิวหรูเยียนกลับหน้าแดงและดึงฉันไว้ สู้ๆอยู่กับฉันได้ไหม เมื่อวานนี้เป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรโมโหใส่คุณ แต่ฉันกลับสะบัดมือเธอออก ใครจะรู้ว่าหลิวหรูเยียนและเพื่อนสนิทคิดว่านี่เป็นการทดสอบ รีบเรียกแท็กซี่ตามฉันทันที ไม่นานฉันก็มาถึงโรงงานผลิตน้ำแข็ง ฉันเปิดปากถามเจ้าของโรงงานทันที น้ำแข็งกินได้ 2,000 ตันแต่ใช้เวลานานแค่ไหนในการผลิต เจ้าของโรงงานรับประกันด้วยความมั่นใจว่าใช้เวลาเพียง2 วันครึ่ง ฉันโอนเงินมัดจำ100,000 บาท ให้เจ้าของโรงงานทันที ส่งถึงสถานที่ที่กำหนดใน2 วันครึ่งและจ่ายเงินส่วนที่เหลือ เจ้าของโรงงานยิ้มและถาม คุณซื้อก้อนน้ำแข็งเยอะขนาดนี้ไปทำอะไร เราสามารถเจรจาราคากันได้ในครั้งต่อไป แต่ฉันกลับแสดงท่าทีจริงจัง ฉันอยากเพิ่มความสูงให้กับเทือกเขาหิมาลัย แต่ขณะที่ฉันกำลังจะไป หลิวหรูเยียนและเพื่อนสนิทรีบไปหาเจ้าของโรงงานทันที เมื่อรู้ว่าฉันซื้อน้ำแข็ง 800,000 บาทในครั้งนี้ ทั้งสองคนอ้าปากค้างจนคางแทบหลุด ตอนนี้สามารถยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าฉันไม่ใช่ทายาทเศรษฐีธรรมดา ไม่อย่างนั้นใครจะโง่ขนาดซื้อก้อนน้ำแข็งราคา 800,000 เพื่อเพิ่มความสูง และหลังจากที่ฉันทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ได้ตัดสินใจที่จะเพลิดเพลินให้เต็มที่ หลังจากที่ได้พิจารณาอาหารทั้งหมดในเมนูแล้ว ก็เห็นชาที่มีราคาถึง 7,000 ตามที่พนักงานแนะนำ อาหารจานนี้ถูกทำโดยเชฟด้วยตัวเอง แต่จะทำอะไรนั้นขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเชฟ อาหารที่น่าสนใจขนาดนี้แน่นอนว่าไม่ควรพลาด สักครู่ต่อมา หญิงสาวผมสีชมพูในชุดทำงานถือจานอาหารเดินเข้ามา สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย ฉันเป็นเชฟของร้านอาหารดัมเบลมิวสิก นี่คืออาหารที่ฉันทำขึ้นมาเป็นพิเศษตามบุคลิกของคุณ เมื่อเห็นดังนั้นฉันก็ตกใจทันที ทำไมถึงเป็นเธอเชฟปีศาจจากนรกดวนหยาวันสิ้นโลกในชาติก่อน เชฟปีศาจจากนรกมีฝีมือในการทำอาหารที่สามารถเปลี่ยนของเน่าเสียให้เป็นของวิเศษได้ แม้กระทั่งใช้วัตถุดิบจากสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่กินแล้วต้องตาย แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถต้านทานสิ่งยั่วยวนได้ เห็นฉันตกใจขนาดนี้ ใบหน้าของต้วนอยากกระตุก รู้ตัวว่าตัวเองพลาด ฉันรีบเริ่มลิ้มรสสอเต็กอย่างอร่อย ถ้าเป็นวันสิ้นโลก ฉันคงไม่กล้ากินอาหารที่เธอทำ จากนั้นฉันก็เตรียมไปดูที่บ้านตะวัด มีข่าวลือว่าที่นี่เป็นแหล่งใช้เงินของเมืองการค้า ลูกคนรวยหลายคนใช้เงินที่นี่แต่ไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ก่อนวันสิ้นโลกยังได้สัมผัสครั้งสุดท้าย ก็ถือว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจแล้ว ระหว่างพูดคุยได้รู้ว่าสาวข้างๆถูกผู้ชายเลวทำร้าย เลยมาใช้เหล้าลืมความเศร้า ใครจะรู้ว่าเพิ่งดื่มไปไม่กี่แก้ว สาวก็หน้าแดงยิ้มเข้ามาใกล้ หนุ่มหล่อคุณโสดไหม ใครจะรู้ว่าหลิวอยู่เหยียนสองคนนี้ตามมาอีก และฉันก็เห็นพวกเขา ขณะที่ทั้งสองคำรามจะพุ่งเข้ามา ฉันจับมือสาวแล้ววิ่งขึ้นไปชั้นสอง จากนั้นก็หลบเข้าไปในห้องที่มีเตียงใหญ่ หลังจากที่ฉันล็อกประตูห้อง การเคลื่อนไหวของหยุนหยุนดูเก้ๆกังๆ เล็กน้อย เขาพูดอย่างเขินอายว่าเขาไม่มีประสบการณ์ ฉันคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ คุณเมาแล้วหรือ ตื่นตัวหน่อย จากนั้นฉันเตือนเขาว่าอย่าออกไปข้างนอกในช่วงนี้ เก็บอาหารไว้ในบ้านให้มากหน่อย ฉันรู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่ปฏิเสธเธอ แต่เมื่อดูท่าทางของสองคนนั้นข้างนอก คืนนี้คงไม่มีโอกาส2 วันครึ่งต่อมา สินค้าที่ฉันสั่งทั้งหมดถูกส่งไปยังคลังสินค้าที่กำหนด และหลิวอยู่เยี่ยนหลีนาและอิโตมาอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินเสียง เมื่อพวกเขาเห็นโต๊ะลงนามที่โรงแรมกรีนซิตี้ส่งมาอย่างยิ่งใหญ่ งานเลี้ยงและพิธีปูพรมแดงอย่างเป็นทางการ หลิวอยู่เยี่ยนเริ่มฝันกลางวันอีกครั้ง คิดว่าฉันเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่เช่นนี้ แน่นอนว่าต้องการขอเธอแต่งงาน แต่เมื่อหลิวอยู่เหยียนเดินเข้ามาถามฉันว่าซื้อของพวกนี้ไปทำอะไร ฉันมองเธอแวบหนึ่ง บอกว่าจะบอกเธอหลังจากช่วยย้ายของเสร็จ มองเธอ เมื่อได้ยินเธอก็หน้าเปลี่ยนไปทันที ล้อเล่นอะไรกัน ฉันต้องการเป็นคนรวย อาจจะทำงานหนักแบบนี้ไม่ได้ ตอนนั้นหลีน่าก็เตือนเธอ นี่ต้องเป็นการทดสอบเธอแน่ๆ อยากดูว่าเธอมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นภรรยาคนรวยหรือไม่ เมื่อได้ยินหลีน่าวิเคราะห์แบบนี้ หลิวหยูเหยียนก็ลงมือทันที ดีเลยฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอแบบนั้น เธอกัดฟันแบกของ ในใจยังคงฝันหวานไม่หยุด การเป็นภรรยาคนรวยต้องมีคุณสมบัติที่ดี แค่ตัวเองสามารถผ่านการทดสอบได้ วันนี้ซูซูต้องแต่งงานกับฉันแน่ๆ ส่วนลีน่าที่อยู่ข้างๆเห็นสถานการณ์ก็ไม่ยอมแพ้ วางแผนเงียบๆที่จะเป็นภรรยาน้อย แค่ได้กินน้ำซุปก็พอใจแล้ว เห็นว่ามีแรงงานฟรีมากขนาดนี้ ฉันก็ยินดีที่จะสนุกกับมัน ของเยอะขนาดนี้ถึงจะจ้างคนมาก็ต้องใช้เวลานาน หลังจากผ่านไปครึ่งวันเวลาก็มาถึงช่วงเย็น ตอนนี้หลิวอยู่เหยียนเหนื่อยจนตัวสั่นไปหมด แต่เพื่อที่จะเป็นคุณนายที่ร่ำรวย เธอฝืนทั้งเหนื่อยและหิวจนถึงที่สุด ส่วนลีน่าที่อยู่ข้างๆก็เหนื่อยจนล้มลงกับพื้น ไอ้บ้าคนนี้ดันให้เรายกของหนักขนาดนี้ ก้อนน้ำแข็งนั่นหนักเกิน100 จิน ตอนนี้หลิวอยู่เหยียนหอบหายใจแล้วพูดว่า ตอนนี้การทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว ประกาศได้แล้วว่าฉันคือเจ้าสาว แขกที่ร่ำรวยเหล่านั้นก็ปรากฏตัวขึ้น ดังนั้นเธอจึงเดินโซเซมาที่ด้านหลังของฉัน คุณยังมีอะไรจะพูดกับฉันอีกไหม แต่ฉันกลับให้ซองแดงคนขับรถส่งของคนละ10,000ก่อน จากนั้นจึงพูดกับหลิวอยู่เหยียนด้วยเสียงเย็นชา ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของพวกคุณ แต่ไม่มีค่าตอบแทน พวกคุณไปได้แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลิวอยู่เยี่ยนก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ อย่าล้อเล่นหน้า ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆ คุณให้แขกออกมาเถอะ เรามาแต่งงานและใช้ชีวิตด้วยกันอย่างดีเถอะ แต่ฉันกลับบอกตรงๆว่าตอนนี้ฉันมีหนี้สินท่วมหัว และยังขายบ้านไปแล้ว แบบนี้คุณยังอยากอยู่กับฉันไหม ใครจะรู้ล่ะ ใครจะรู้ว่าตอนนี้หลีน่ากลับร้อนใจ เป็นไปไม่ได้ที่แค่ค่าเลี้ยงจะเป็นไปไม่ได้ที่แค่ค่าเลี้ยงจะต้องใช้10 ล้าน คุณจะยอมรับหรือไม่ พวกคุณพูดเรื่องพวกนี้ เป็นเจ้านายใหญ่ที่ตั้งใจจะทำความดี เดี๋ยวพวกเขาจะพาไปที่เทือกเขาฮิมาลัยเพื่อเพิ่มความสูง ฉันแค่ช่วยนิดหน่อย เมื่อได้ยินคำอธิบายของฉัน สีหน้าของหลิวอยู่เยี่ยนก็หม่นหมองลงทันที คุณมันคนเลวหลอกฉันมาตลอด จากนั้นก็พุ่งเข้ามาหาฉันอย่างดุร้าย แต่ฉันก็หลบได้อย่างง่ายดายด้วยการเอียงตัว คุณมันคนเลวไม่ใช่ลูกคนรวยเลย คุณไม่มีทางได้แต่งงานกับฉันอีกแล้ว เฮ้ยทำเหมือนใครจะอยากได้ผู้หญิงที่เห็นแก่เงินอย่างเธอ หลังจากนั้นหลิวอยู่เหยียนก็พูดจาอย่างดุเดือดแล้วเดินจากไป สองคนโง่ รอให้ถึงวันสิ้นโลกแล้วพวกเธอจะรู้สึกดี หลังจากยืนยันว่าเตรียมเสบียงครบแล้ว ฉันยกมือขึ้นและใช้พลังมิติพิเศษ เก็บเสบียงทั้งหมดในโกดังเข้าไป หลังจากเสร็จเรื่องฉันก็เข้าพักในห้องสวีทของโรงแรมกรีนซิตี้ ใครจะคิดว่าอิโตมาซารุจะมาในเวลานี้ พาพี่ชายของเขามาด้วย พี่ชายก็คือไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หมอนี่แหละที่รังแกผู้หญิงของฉัน และพี่ชายของเขาก็คือคนที่เคยให้ฉันกู้เงินโดยใช้ทรัพย์สินค้ำประกันอิโต ชิน ฉันกำลังจะหานายอยู่พอดี ไม่คิดเลยว่านายจะกล้าลงมือกับน้องชายฉัน นี่600,000ที่นายติดฉันก็เกือบครบแล้ว ตอนนี้ก็มาคิดบัญชีใหม่เก่าพร้อมกันเลย หลิวหยูเหยียนและอีกคนก็แสดงสีหน้าดูถูก โชคดีที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนจนๆแบบนี้ ตอนนั้นฉันเช็ดปาก แมลงวันนี่ชักจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ กินอย่างสบายใจ กินข้าวยังไม่ให้คนสบายใจเลย เมื่อได้ยินอิโตชินยิ้มเล็กน้อย ไอ้หนูพรุ่งนี้ต้องคืนเงินแล้วนะ ตอนนี้ยังสบายอยู่ในโรงแรม อย่าบอกนะว่าคืนนี้จะหาเงินได้600,000แต่อิโตเซกลับรอไม่ไหวแล้ว พี่ใหญ่อย่าเสียเวลากับเขาเลย ฆ่าไอ้ขยะที่กล้าลงมือกับฉันซัก ไม่คาดคิดว่าผู้จัดการโรงแรมจะออกมาห้ามปราม ทุกท่านมีอะไรก็คุยกันดีๆ นะ คุยกันดีๆก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ ให้ไอ้หนูนี่คุกเข่าขอโทษน้องชายฉัน เรื่องนี้ก็จะจบไป เมื่อได้ยินหลิวซินรุ่ยมองมาที่ฉันอย่างอึดอัด ไม่เป็นไรแค่ผู้กระจอกไม่กี่คน พอพูดจบอิโตชินก็โกรธทันที ไอ้หนูฉันให้เกียรตินายแล้วใช่ไหม วันนี้ถึงแม้จะเป็นเทพเจ้ามาก็ช่วยไม่ได้ ชายคนหนึ่งพาคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา พวกคุณทำอะไรกันอยู่ ใครให้ความกล้าพวกคุณมาสร้างปัญหาที่นี่ เห็นว่าเป็นเกาชิเฉียง อิโตชินก็กลัวขึ้นมาทันที พี่เฉียง คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และผมก็จำตัวตนของผู้ชายคนนั้นได้ เขาคือเกาชิเฉียง ผู้เชี่ยวชาญการกินปลาและคนบ้าทุบหัว ชาติที่แล้วเขาเป็นอำนาจใหญ่ในเมืองการค้า เชฟปีศาจนรกเป็นลูกน้องของเขา แต่ในวินาทีถัดมาผมก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา เกาชิเฉียงสามารถกลายเป็นคนทุบหัวได้เพราะ ที่นี่เป็นที่แรกที่เกิดการกลายพันธุ์ย้อนยุค งั้นโอกาสนี้ก็เป็นของผมแล้ว ทันใดนั้นผมก็ลุกขึ้นและเลือกที่จะออกไป สักพักผมก็กลับไปที่ห้องชุดประธานาธิบดี มองออกไปนอกหน้าต่าง ชาติที่แล้วผมกับหลิวรุ่ยเหยียนซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดิน ถึงรอดพ้นวันสิ้นโลกที่ร้อนระอุมาได้ คิดว่าครั้งนี้ทิ้งเธอไปแล้ว แต่เธอกลับตามมาที่นี่ พอดีเลยจะได้คิดบัญชีทั้งความแค้นใหม่และเก่า ในขณะเดียวกันนอกโรงแรม อิโตเซินกับพี่ชายยังบ่นอยู่ว่าทำไมตอนกลางคืนถึงร้อนกว่าตอนกลางวัน แต่พอคิดว่าจะได้เห็นหลิวหรูเยียนสองคนในชุดว่ายน้ำ พวกเขาทั้งสองก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที ขณะที่ทั้งสองกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆพระจันทร์บนท้องฟ้าก็ปล่อยพลังงานรุนแรงออกมา วินาทีต่อมาอุณหภูมิภายนอกก็พุ่งขึ้นถึง 80 องศาทันที คนที่รู้สึกถึงความร้อนสูงก็รีบวิ่งกลับไปที่โรงแรมอย่างบ้าคลั่ง แต่ถึงอย่างนั้น อิโตมาคอโตะและพวกยังคงรู้สึกว่าร้อนจนแทบจะระเบิด ดังนั้นพวกเขาจึงพุ่งตรงไปยังตู้ปลาที่อยู่ในห้องโถง แต่ไม่นานอิโตมาคอโตะก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ พี่ใหญ่ล่ะ ตอนนี้อิโตชินที่ถูกแสงจันทร์เผาจนมีควันก็เดินเข้ามาในที่สุด เมื่อเห็นดังนั้นน้องชายที่อยู่ข้างๆก็รีบเข้ามาตรวจดูบาดแผล พี่ชินคุณต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นอิโตชินก็รีบโทรหาลูกน้องเสี่ยวเตาให้เขาขับรถมารับตัวเองที่โรงแรม ผลลัพธ์คือเสี่ยวเตาและขับรถออกจากลานจอดรถ ผลลัพธ์คือลานจอดรถเล็ก ยางรถถูกแสงจันทร์เผาจนระเบิด นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่า ร้อนจนยางระเบิดได้ยังไง นี่มันอากาศบ้าอะไรเนี่ย แต่พอเพิ่งโทรบอกว่ารถยางระเบิด วินาทีต่อมาพื้นรองเท้าก็ละลายเพราะพื้นร้อนจัด และเขาเองก็ล้มลงอย่างแรง แต่พอเขาพยายามจะลุกขึ้น กลับพบว่าหน้าติดแน่นกับพื้นแล้ว ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของเสี่ยวเตาก็ดังมาจากปลายสาย เนื่องจากจู่ๆพระจันทร์ปล่อยความร้อนมหาศาล อุณหภูมิภายนอกพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 75 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิพื้นดินก็สูงถึง 100 แม้แต่ศูนย์ไฟฟ้าของเมืองก็ทนความร้อนไม่ไหว เกิดเหตุการณ์ทันที ระบบไฟฟ้าทั้งเมืองล่มในขณะนั้น เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวเตาที่ปลายสายไม่ตอบสนอง อิโตชินถอนหายใจออกมา ดูเหมือนว่ามีดน่าจะหายไปแล้ว เนื่องจากไฟดับ อุณหภูมิในห้องเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงกว่า 40 องศา แม้ว่าทุกคนจะใส่เสื้อผ้า ก็ยังร้อนจนเหงื่อไหลท่วมตัว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ทุกคนจะต้องตายเพราะความร้อนในไม่ช้า แต่ในขณะนั้นเอง หลิวอยู่เยี่ยนที่อยู่ข้างๆก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันที ฉันจำได้ว่าห้องสวีทของซูซูมีสระว่ายน้ำ เราสามารถไปยึดมาได้ ในขณะที่ทุกคนร้อนจนแทบจะระเบิด ฉันกลับเล่นน้ำอย่างสบายใจในห้อง เพราะบทเรียนจากครั้งก่อน ครั้งนี้ฉันเตรียมตัวมาอย่างดี ไม่เพียงแต่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศหลายตัวในห้อง ยังเตรียมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เพื่อรักษาอุณหภูมิในห้อง พร้อมกับน้ำแข็งที่ฉันสั่งซื้อมาเมื่อไม่นานนี้ ชีวิตแบบนี้แม้แต่จักรพรรดิก็ไม่แลก จากนั้นก็นำอาหารอร่อยๆออกมาจากมิติพิเศษ วันแรกของวันสิ้นโลกก็กินอาหารเช้าแบบง่ายๆก็พอ แต่ตอนนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากข้างนอก พร้อมกับประตูห้องที่ถูกเปิดออก ความเย็นสบายพุ่งตรงมาที่อิโตะ ชิน พวกคุณมาหาผมมีธุระอะไร แต่อิโตะมาโกโตะเห็นภาพในห้อง ก็ร้องออกมาทันที พี่ใหญ่ดูเร็วนี่มัน ในห้องนี้ไม่เพียงแต่มีพื้น ยังมีไฟฟ้าและของกินด้วย พอพูดจบหลิวรุเยียนก็รีบเบียดเข้ามา สู้ๆพวกเราร้อนจะตายอยู่แล้ว ทำไมเธอถึงได้เพลิดเพลินคนเดียว เธอนี่เห็นแก่ตัวเกินไปแล้ว ใช่แล้ว ไอ้เด็กเหม็น เธอยืมเงินฉันไปตั้งเยอะก็ควรคืนได้แล้ว ยกห้องนี้ให้พวกเรา ถือว่าเป็นดอกเบี้ยของ2-3 วันนี้ก็แล้วกัน พอพูดจบ ฉันก็ยิงทะลุหัวหมูของเขาทันที รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านมาจากร่างกาย อิโตชินตกใจสุดขีด ตัวเองโดนยิงเข้าแล้ว ส่วนฉันก็มองคนอื่นด้วยสายตาเย็นชา ใครก้าวเข้ามาอีกก้าว ตาย เมื่อได้ยินคำนี้ หลิวรุเยียนและพวกก็เหงื่อแตกพลั่กด้วยความกลัว ไอ้หมอนี่ไปเอาปืนมาจากไหน ตอนนี้อิโตชินกัดฟันแน่น ไอ้หนูแกหาของพวกนี้มาได้ยังไง ถือว่าแกเจ๋งฉันยอมรับ วินาทีถัดมา ฉันยิงทะลุขาหมูของเขาอีกครั้ง รีบไสหัวไปซะ ยังจะพูดไร้สาระอะไรอีก ตอนนี้ฉันจะนับถึง3พวกแกหายไปจากหน้าฉันทันที ไม่งั้นจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ในขณะเดียวกัน ล็อบบี้โรงแรมกลายเป็นความวุ่นวาย แกหลอกใครอยู่ โรงแรมของพวกแกจะไม่มีอาหารเลยได้ยังไง ผู้จัดการรีบขอโทษทันทีเมื่อได้ยิน2 วันก่อนมีคนจองโต๊ะเลี้ยง 1,000 โต๊ะ วัตถุดิบหมดแล้ว เดิมที่ตั้งใจจะสั่งของเข้ามาวันนี้ ตอนนั้นหัวหน้าแก๊งที่อยู่ข้างๆพูดเสียงเย็นชา งั้นก็เอาอาหารและน้ำที่เหลือทั้งหมดไปที่ห้องของฉัน ทันทีที่พูดออกมา แขกคนอื่นในโรงแรมไม่พอใจทันที ทำไมอาหารและน้ำต้องให้แกคนเดียว แกทำแบบนี้ไม่ให้ทางรอดกับคนอื่นเลย แต่ในวินาทีถัดมา อิโตะมาโกโตะประคองอิโตะชินมาที่ห้องโถง ช่วยด้วย ซูซูฆ่าคนแล้ว ไม่นาน พวกเขาก็เล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นด้วยการเติมสีสัน และบอกทุกคนว่าฉันซ่อนเสบียงไว้ เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนก็เดินไปที่ห้องของฉัน ใช่ ฉันเปิดประตูห้องอีกครั้ง รู้สึกถึงความเย็นภายในห้อง ทุกคนแสดงสีหน้าตะกละตะกลาม แต่พวกเขาก็รีบปกปิดสีหน้านั้นอย่างรวดเร็ว หนุ่มน้อยเรามาคุยกับเธอเรื่องบางอย่าง ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาวิกฤตหรอกเหรอ ห้องของเธอมีเครื่องปรับอากาศ ให้พวกเราเข้าไปพักเย็นได้ไหม คนหนุ่มสาวต้องเคารพผู้ใหญ่และรักเด็ก แต่จู่ๆเด็กน้อยคนหนึ่งก็เห็นของทอดในห้อง แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในห้องอย่างบ้าคลั่ง แม่หนูอยากกินของทอด อย่างไรก็ตามสิ่งที่ตอบกลับเขาคือเท้าของฉันที่ไร้ความปราณี เด็กน้อยถูกฉันเตะออกไป2 เมตรอย่างรวดเร็ว ดูแลลูกของคุณให้ดี ไม่เช่นนั้นฉันไม่รังเกียจที่จะดูแลแทนคุณ ทันทีที่พูดจบทุกคนก็แสดงความโกรธออกมา เขายังเป็นแค่เด็ก คุณทำได้อย่างไร คนอย่างคุณไม่สมควรอยู่ในห้องนี้ เขาก็พุ่งเข้ามาพร้อมกับครอบครัว แต่ฉันยกมือขึ้น ตีคนที่พูดอยู่ด้านหลังของฝูงชนโดยตรง มองดูร่างของคนนั้นล้มลง ฝูงชนที่เคยวุ่นวายก็หยุดนิ่งทันที ตอนนั้นฉันพูดด้วยเสียงเย็นชา ฉันเป็นคนเดียว แต่ชีวิตของคุณก็มีแค่หนึ่งเดียว ภายใต้การกดดันของฉัน ทุกคนทำได้แค่กลับไปที่ห้องโถงอย่างหดหู่ มีเพียงหลิวหยูเหยียนและหลีน่าที่อยู่ต่อ พี่ซูขอแค่คุณให้เราเข้าไป คุณให้เราทำอะไรก็ได้ เมื่อได้ยินฉันหัวเราะเย็นชา ช่างเป็นความสัมพันธ์พี่น้องที่ลึกซึ้งจริงๆ งั้นพวกคุณก็เข้ามาเถอะ แต่ตอนนั้นอิโตะมาก่อนพุ่งเข้ามาในห้อง หลบไปให้หมดฉันจะจัดการเขา1 วินาที ฉันหยิบไม้เบสบอลออกมา ทันใดนั้นฉันตีอิโตะมาซาโอะกระเด็นไปหลายสิบเมตร เห็นได้ชัดว่าอิโตะมาซาโอะหมดสติ หลิวรุ่ยเหยียนและหลี่น่าดูตกใจ พวกเราอยากเข้าไปเลย ข้างนอกก็ดีอยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน รถหุ้มเกราะที่ดัดแปลงแล้วคันหนึ่งจอดอยู่หน้าประตูโรงแรม จากนั้นทหารที่ติดอาวุธครบมือหลายคนก็เดินเข้าไปในโรงแรม ขอถามหน่อยว่าศาสตราจารย์หลิวเจิ้นกัวอยู่ที่นี่ไหม พวกเราเป็นทีมกู้ภัย กรุณาใส่ชุดกันความร้อนแล้วไปกับพวกเรา จากนั้นทหารก็พูดกับฝูงชนที่กำลังวุ่นวายว่า ทุกคนกรุณาใจเย็นๆ รถกู้ภัยไม่สามารถพาทุกคนไปได้ในครั้งเดียว ตอนนี้ทางการได้เริ่มปฏิบัติการกู้ภัยแล้ว ทุกคนสามารถไปที่จุดกู้ภัยได้ตอนเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่อุณหภูมิต่ำที่สุด เดินทางไปยังจุดกู้ภัยด้วยตัวเอง ทันทีที่พูดจบทุกคนก็โห่ร้องด้วยความดีใจ ดีมากทางการยังไม่ล่มสลายทั้งหมด ใครจะรู้ว่าตอนนี้หัวหน้ามืดพุ่งเข้าหาทหารอย่างกระทันหัน ข้าคือจางต้าติ๋วจากกลุ่มบริษัทจาง ข้าจะให้เจ้า1,000 ล้าน รีบเอาชุดกันความร้อนของเจ้ามาให้ข้า ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ แต่ในวินาทีถัดมาก็ถูกจับกลับ ศาสตราจารย์หลิวเจิ้นกัวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาของประเทศเรา มีบทบาทสำคัญต่อภัยพิบัติครั้งนี้ กรุณาอย่าขัดขวางการปฏิบัติการของเรา เมื่อเห็นเช่นนั้นลูกน้องหลายคนก็ทำได้แค่มองอย่างเชื่อฟัง แต่ในขณะที่ทีมกู้ภัยกำลังเตรียมตัวออกไป หลิวรุ่ยเหยียนกลับหยุดทหารคนหนึ่งไว้ พี่อูรอเดี๋ยว ข้างบนมีคนบ้าฆ่าคนอยู่ ไอ้หมอนั่นมี SQ มันฆ่าพวกเราไปหลายคนแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นทหารคนนั้นก็ถอดหมวกกันความร้อนออกทันที พวกเจ้าไปก่อนเถอะ ข้าจะติดต่อพวกเจ้าหลังจากจัดการเสร็จแล้ว จากนั้นก็ถืออาวุธเดินขึ้นไปข้างบน ข้าจะดูซิว่าเป็นเทพเจ้าที่ไหน แต่หลิวหยูเหยียนกลับรู้สึกภูมิใจ รอจนสู้ตาย ฉันก็จะสามารถรอการช่วยเหลือในห้องนั้นได้ ทหารเพิ่งเดินมาถึงกลางทางเดิน แต่กลับพบว่ามีกล้องซ่อนอยู่ในกระถางต้นไม้ข้างๆ ทันใดนั้นมีระเบิดแฟลชถูกโยนออกมาจากห้อง หลังจากแสงขาวจ้าอย่างรุนแรง มีเงาคนปรากฏขึ้นข้างหลังเขา เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ถูกฉันมัดไว้ในห้องแล้ว รองหัวหน้าหน่วยพิเศษลูเซียวเฟิง ในเมื่อคุณตื่นแล้วมาคุยกันเถอะ เมื่อเห็นห้องเต็มไปด้วยน้ำแข็ง ลูเซียวเฟิงรู้สึกงงงวย คุณเป็นใครกันแน่ แล้วคุณเอาปืนกับระเบิดแฟลชมาจากไหน เมื่อได้ยินฉันก็ยิ้ม ฉันก็แค่บัณฑิตจบใหม่ ปืนได้มาตอนเที่ยวตะวันออกกลาง และทางการก็ได้ตั้งจุดช่วยเหลือแล้ว ตั้งใจให้ประชาชนไปเองในช่วงเช้ามืด คุณรู้ได้อย่างไร ฉันอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ดูเหมือนว่าจะคล้ายกับชีวิตที่แล้ว จากนั้นฉันพูดกับลูเซียวเฟิงว่า แม้อุณหภูมิจะลดลงมากในช่วงเช้ามืด แต่การอยู่ภายใต้แสงจันทร์เกิน10 นาทีจะทำให้เป็นลมได้ หลายคนจะตายบนถนน นี่ก็เป็นเรื่องจริง แต่การดัดแปลงรถกู้ภัยนั้นยากมาก พวกเขาต้องไปยังจุดกู้ภัยด้วยตัวเองก่อน ตอนนั้นฉันตบไหล่เขา จริง ๆ แล้วผ้าห่มหนาและเสื้อผ้าฝ้ายหนาก็ช่วยกันความร้อนได้ ถ้าไม่ล้มก็น่าจะเพิ่มอัตราการรอดชีวิตได้ จากนั้นฉันก็แก้เชือกที่มัดเขาออก ฉันเคารพในสิ่งที่พวกคุณทำ ดังนั้นครั้งนี้ฉันจะไม่ฆ่าคุณ แต่จะไม่ทนต่อการยั่วยุของพวกคุณซ้ำๆ หลังจากหลู่เสี่ยวเฟิงพูดเรื่องผ้าห่มเสร็จ ก็เตรียมตัวจะไป จนกระทั่งทหารออกไป หัวหน้าแก๊งตบหน้ากาวจุนเฉียงทันที ฉันเลี้ยงพวกแกไว้มีประโยชน์อะไร ตอนที่ฉันถูกควบคุมเมื่อกี้ทำไมพวกแกไม่ลงมือ แต่เกาเฉียงกลับเลือกที่จะทนกับไอ้อ้วนตายนี้เงียบๆ เพราะเขาหวังว่าหลังจากที่ความสงบเรียบร้อยกลับมา จะยังคงใช้ความสัมพันธ์ของอ้วนกับคนข้างบนต่อไป แต่ฉันกลับหัวเราะ ตอนนี้โลกที่วุ่นวายได้มาถึงแล้ว เกาเจ้านายใหญ่คุณยังคิดว่าจะคืนความสงบเรียบร้อยได้อีกเหรอ จากนั้นฉันก็เทน้ำแข็งจากแก้วเก็บความร้อนลงบนโต๊ะ เกาเจ้านายใหญ่ฉันมาหาคุณเพื่อทำการค้า หลังจากเห็นน้ำแข็ง เกาเฉียงก็ไม่สามารถสงบได้ทันที ลูกน้องข้างๆยิ่งกรีดร้องออกมา โอ้พระเจ้านี่คือน้ำแข็งพี่ใหญ่ เราฆ่าเขาเถอะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นของเราทั้งหมด แต่เขาเพิ่งจะยื่นมือไปจับ แต่ถูกฉันใช้ AK47 จ่อคอหอยไว้ ตอนนี้เกาจุนเฉียงยิ้มแย่ๆ ตอนนี้เกาเฉียงชี้ไปที่ที่อยู่ น้องซูอย่าไปถือสาเขาเลย เรามาคุยเรื่องความร่วมมือกันดีกว่า เมื่อก้อนน้ำแข็งเข้าปากในขณะนั้น ทั้งสองคนรู้สึกว่าตัวเองกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในวินาทีถัดมา กลับถูกหัวหน้าใหญ่เตะไปหนึ่งที ดีเลยนะเจ้าเกาโฮเฉียง กล้าซ่อนก้อนน้ำแข็งจากฉันเหรอ ครั้งหน้ามีของดีไม่เอาออกมาในตายแน่ ใครจะรู้ว่าเกาโฮเฉียงกลับหันมาตัดคอเขา ตอนนี้เป็นยุคสมัยที่วุ่นวายแล้ว ดังนั้นนายก็ตายไปซะ ตอนนี้ที่นี่ฉันเป็นคนตัดสินใจ คนอื่นๆจะไปจุดช่วยเหลือ หรือไม่ก็ตายที่นี่ ดูเหมือนว่าคำพูดของฉันได้ผลแล้ว ชาติที่แล้วเกาโฮเฉียงก็รุ่งเรืองในโรงแรมนี้ ถ้าฉันเร่งเรื่องนี้ โอกาสของนายจะมาถึงเร็วขึ้นไหม
竖起耳朵一听，
ภายใต้การกดดันของเกาโฮเฉียง
这
ผู้อยู่อาศัยในโรงแรมต่างห่มผ้าห่มเริ่มออกเดินทาง
那好心的王二
ตอนนี้ถ้ายังอยู่ในโรงแรมต่อไป
送点。
พวกเขาจะมีแต่จุดจบที่ตายเพราะกระหายน้ำ ออกไปจุดช่วยเหลือยังอาจมีทางรอด แต่ความร้อนข้างนอกน่ากลัวกว่าที่พวกเขาคิด แม้ว่าพื้นรองเท้าจะผูกด้วยไม้ ก็ยังสามารถรู้สึกถึงความร้อนของพื้นดินได้ แต่ในขณะนั้นเอง คุณยายคนหนึ่งสะดุดล้มโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้นทั้งตัวเธอก็เหมือนกับไอศกรีมละลายไปทันที เมื่อเห็นเช่นนั้นผู้คนก็ไม่กล้าหยุดอยู่ ต่างรีบมุ่งหน้าไปยังจุดช่วยเหลือ ในขณะเดียวกันที่หน้าประตูโรงแรมกรีนซิตี้ จู่ๆก็ลืมตาสีแดงก่ำขึ้น แล้วคำรามพุ่งเข้าไปในโรงแรม เมื่อเห็นเช่นนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนก็ตกใจไม่น้อย ถ้าโดนมันกัดจะกลายเป็นซอมบี้ไหม เห็นซอมบี้กำลังจะพุ่งเข้ามา เกาเฉียงคว้าคออิโตะมา เอาเขามาบังตัวเอง แม้ว่าเขาจะไม่ได้สัมผัสซอมบี้โดยตรง แต่ก็ยังถูกความร้อนรอบๆทำให้ปล่อยมือ แต่ในขณะนั้นเอง แต่ฉันกลับแบกดาบเคขนาด 50 เมตรเดินเข้ามา ทุกคนหลีกไป เมื่อเห็นดังนั้นเกาชี่เฉียงหัวเราะเยาะ งั้นก็รอให้หมอนี่จัดการซอมบี้ก่อน แล้วเราค่อยฆ่าเขา มองดู ST 2ตัวที่อยู่ตรงหน้า แต่ฉันไม่กลัวเลยสักนิด อุณหภูมิสูงจะทำให้ ST กลายพันธุ์ แต่พวกมันไม่ใช่ซอมบี้ไม่แพร่เชื้อไวรัส กลับดูเหมือนฮั่นป๋าที่อธิบายไว้ในซานไห่จิง และฮั่นป๋าเหล่านี้จะมีความทรงจำหรือความยึดมั่นบางอย่างในชีวิตก่อน เกาชี่เฉียงคนก่อนก็น่าจะฆ่าคนนี้ทำให้เขามีความยึดมั่นในการแก้แค้นเกาชี่เฉียง กลายเป็นฮั่นป๋าตัวแรก ส่วนอิโตชินที่อยู่ตรงหน้านี้เพราะถูกฉันฆ่า จึงกลายเป็นฮั่นป๋าอีกตัวหนึ่ง แต่ฉันกลับพุ่งไปหาหัวหน้าแก๊งที่อยู่ข้างๆ จากนั้นฉันก็ฟันดาบลงไป ในพริบตาหัวหน้าแก๊งก็ถูกฟันขาดเป็นสองท่อน ต่อมาก็มีแกนผลึกที่สามารถนำมาซึ่งคุณสมบัติ CQ ก็พุ่งออกมาจากร่างของเขา ชาติก่อนเกาจุนเฉียงก็พึ่งพาสิ่งนี้ ชาติก่อนเกาจุนเฉียงก็พึ่งพาสิ่งนี้ กระโดดขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ครองเมืองการค้า หลังจากได้คริสตัลนิวเคลียสแล้วฉันก็หนีไปทันที จากนั้นก็เตะอิโตชินไปทางเกาจีเฉียง ที่เหลือนี่ก็ฝากให้คุณจัดการ เห็นฉันเดินขึ้นไปชั้นบน เกาจีเฉียงจับอิโตะมาคุโรที่นอนอยู่บนพื้นอีกครั้ง ใช้เขาเป็นโล่ป้องกันตัวเอง พี่น้องทั้งหลายหยิบอาวุธมาฆ่าเขา ส่วนฉันก็รินคริสตัลนิวเคลียสเย็นๆให้ตัวเอง ในร่างของปีศาจแห้งแล้งและสัตว์กลายพันธุ์ในยุคสิ้นโลก มีโอกาสที่จะเกิดคริสตัลนิวเคลียสแบบนี้ แต่โอกาสน้อยกว่า1ในล้าน แค่ล้างให้สะอาด แล้วกลืนลงไปตรงๆ ก็จะทำให้ร่างกายดูดซับพลังงานของคริสตัลนิวเคลียสได้ เมื่อฉันดื่มคริสตัลนิวเคลียสจนหมด วินาทีถัดมา พลังงานที่น่ากลัวก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของฉันทันที จากนั้นฉันก็หมดสติและล้มลงกับพื้น กลุ่มของเกาหลังใช้หมดน้ำแร่ทั้งหมดในโรงแรม นี่จึงทำให้ปีศาจแห้งตาย ตอนนั้นมีลูกน้องคนหนึ่งจับลีน่าและตะโกน ยายผู้หญิงเหม็นยังคิดจะหนีอีกเหรอ เชื่อไหมว่าฉันจะถอดขาเธอออก ใครจะรู้ว่าลีน่ากลับชี้ไปที่หลิวรุ่ยเหยียนข้างๆและพูดว่า เธอเป็นคู่หมั้นของซูซู พวกคุณเอาเธอไปขู่ซูซูและโจมตีเขาในโอกาสนี้หลิวรุ่ยเหยียนจึงต้องแสดงความเต็มใจที่จะร่วมมือแต่เงื่อนไขคือต้องให้เธอกินข้าวให้อิ่มก่อนและต้องมีปลาเมื่อได้ยินเช่นนั้นเกาหลังหน้าถอดสีทันทีเธออยากกินปลาก็ทำเองสิพูดจบก็ยื่นมีดเล่มเล็กไปให้หลิวรุ่ยเหยียนและหลิวรุ่ยเหยียนก็หันไปมองเพื่อนสาวพลาสติกข้างๆเพื่อนรักในเมื่อเธอไม่ทำก็อย่ามาโทษฉันว่าไม่ยุติธรรมใจเย็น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 แล้วค่อยๆเข้าไปแม้แต่เกาเฉียงและน้องชายยังตกใจและฉันก็ฟื้นจากการหมดสติหลังจากดูดซับแกนผลึกร่างกายและความเร็วของฉันได้รับการพัฒนาอย่างมากและไม่กลัวผลกระทบจากความร้อนสูงอีกต่อไปในขณะนั้นเองต้นอย่ามาที่หน้าบ้านของฉันเกาชีเฉียงพวกเขาบ้ากันไปแล้วที่นี่คือความหวังเดียวของฉันไม่รอให้เธอคิดนานฉันก็เปิดประตูเธอมาหาฉันมีเรื่องอะไรหลังจากเห็นกล้ามท้อง9ก้อนของฉันใบหน้าของต้นหยาก็แดงขึ้นทันทีและฉันก็เข้าใจเหตุผลที่เธอมาหาฉันอย่างรวดเร็วแต่ฉันก็ไอเบาๆหนึ่งทีทรัพยากรของฉันมีจำกัดฉันไม่สามารถรับเธอเพียงเพราะเธอสวยได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นต้นหยาก็รีบพูดนอกจากเป็นพ่อครัวแล้วยังเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแพทย์มีประสบการณ์เป็นศัลยแพทย์4 ปีแต่ฉันก็ยังปฏิเสธข้อเสนอของเธอน่าดึงดูดจริงๆแต่ตอนนี้ทรัพยากรขาดแคลนไม่รู้ว่าจะรอดถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าเมื่อได้ยินดังนั้นต้นหยาก็รีบกังวลทันทีแค่คุณไล่ฉันออกจากตึกฉันก็สามารถเป็นคนที่ฉันอยากเป็นได้ตอนนี้เมื่อเห็นฉันตอบรับทันทีต้นหยาก็ยิ้มกลับมางั้นก็ถือว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองแต่ฉันขอพูดตรงๆไว้ก่อนต่อหน้าฉันทางเลือกเดียวของคุณคือเชื่อฟังอย่ามีเล่ห์เหลี่ยมใดๆไม่งั้นผลที่ตามมาคุณต้องรับผิดชอบเองเอาละตอนนี้พิสูจน์ความตั้งใจของคุณให้ฉันเห็นสิเมื่อได้ยินดังนั้นต้นหยาก็อึ้งไปทันทีต้องเริ่มตอนนี้เลยเหรอ